โอเค สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้านะฮะ บางคนเรียกว่าพีซี่หรือ ถ้าอ่านตาม ช่อง channel ของข้าน้อยนะ จะเรียกว่าSmiltYz นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เขาเรียกเกมอะไรวะลืม เรียก เอางี้กัน เรียกภาษาบ้านๆเลยนะฮะ ที่คนชอบเล่นกันเรียกกัน ก็คือ มาริโอเนโกะนะฮะเราจะไม่เล่นแบบธรรมดานะครับ กดเลข0ครับ zero โอเคครับ เดี๋ยวจะบอกความพิเศษนะของการกดเลข0นะ เชี่ย การกดเลข0นะคือด่านมันจะไม่เหมือนเดิมครับ ถ้าไปดูใน YouTube นะคุณ ยังไงมันก็ เราต้องหาวิธีทางรอดเองนะฮะ เชี่ยโอ๊ยสัตว์ แล้วแม่งแบบเนี้ยคุณดูนะฮะ แม่งมีบล็อกล่องหนน่ะ ถ้าสมมุตินะพวกเรา ผมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วแบบว่าไอหัวทุเรียนมานะฮะ แล้วแม่งมีบล็อกเนี้ยกูตายสิครับ เอาสัตว์ขึ้นไงวะเอาเชี่ย ดูดิฮะโอ้ยเชี่ยขึ้นได้ด้วยเหรอ โอ้ ลงมาข้างล่างนะตรงนี้ เชี่ย เห็นป่ะเมื่อกี้จากตอนวันเป็นตอนกลางคืนแล้วอะ มันไม่เหมือนเดิมเลยอะ แล้วว่า ก็ต้อง เชี่ยบล็อกล่องหน อะไรวะ ค่อยๆนะ ไอ้สัตว์มึงคิดจะลงมึงก็ลง โอ้ย บล็อกล่องหนเต็มไปหมดเลยนะ ไอ้สัตว์ กูเล่นดีๆละครั้งนี้ เชี่ยอะไรอ่ะ กูจะเอาให้ผ่านสัตว์เอ้ย ตึม เอื้อ ตรงนี้ต้องค่อยๆนะ นี่แม่งจะมาอย่างงี้นะ เชี่ย ตรงนี้แม่งก็จะมีหาอะไรไม่รู้นะ Fuck โอ้ยังรอดยังรอด เมื่อกี้เราเรียกว่าสเต็ปเทพนะฮะ เชี่ยมาดิมาดิเชี่ย เฮียเฮียอย่าลงมานะมึงอย่าลงมานะมึงเอ้ยไปไกลๆเลยพวกมึงอะ ไอ้สัตว์ เริ่มไม่ไหวแล้วสัตว์ ตรงนี้ต้องค่อยๆนะ เฮียอะไรวะ เชี่ยบล็อกล่องหน ดูนี่นะเห็นไหม ตรงนี้มัน อะไรอ่ะ ค่อยๆครับ เอ้ยเชี่ยเชี่ย เอ้ย เออ เอ้ยฮ่าฮ่า อึส ย้ายผ่านแล้วนะ เดี๋ยวถ้าผ่านด่านหนึ่งแล้วก็จะสต็อปคลิปไปนะ เอาค่อยๆไปแม่งทีละด่านนะขี้เกียจถ่ายเยอะแยะ แม่งเวลาลงก็ขี้เกียจบีบไฟนะ เอ้ยผ่านแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อนะ วันละคลิปดีไหมวะ ว่างเมื่อไหร่ค่อยอัพแล้วกันโอเคนะ ลาก่อนนะครับ